สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาที่ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ อาจารย์สุริยัน ก็มาเที่ยวชม ภายในวัด ที่จังหวัดสารคามนะครับ ในวัดก็จะมีเจดีย์นะครับ วัดกว้างนะครับ วัดก็จะมี ถ้าเราขี่เข้ามาจากถนนใหญ่ถนนหลักแล้วเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นถนน พอเลี้ยวเข้าซุ้มประตูวัดก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ศาลาสมเด็จพุทธจารย์โต ศาลาที่นี่ก็จะมีเสาใหญ่มากนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่ง ลานจอดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีศาลา แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น <coughs> ศาลาใหญ่นะครับ วัดใหญ่ครับสวยด้วยครับ ข้างหน้าก็จะมีท้าวเวสให้บูชานะครับ นี่นะครับถนนถ้าใครมาก็จะมีถนนสองฝั่งนะครับ จอดรถได้สองฝั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้ามาทาง จากซุ้มวัดนะครับ เข้ามาก็จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ถ้าเราตรงไปทางนี้ก็จะไปอ้อมไปจอดรถที่ด้านหลังของเจดีย์นะครับ วัดสวยมากนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากมาก็มากราบมา สักการะบูชาได้นะครับ วัดนี้เป็นเอกลักษณ์ก็คือวิหารไม้สักนะครับ เป็นไม้ใหญ่นะครับ ไม้สักต้นใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เช่าเป็น ปู่ท้าวเวสนะครับ ก็จะมีเขามา กราบไหว้บูชามาขอพรกันนะครับ สวยมากเลยนะครับวัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ศาลาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นศาลาไม้สักทองนะครับ เสาใหญ่มากนะครับ หลายคนโอบเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่าง มีเสาเยอะนะครับ ร่มเย็นนะครับ ลมเย็นมากเลยนะครับ นี่ผมจะพาขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับ สวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เขา ห้ามนุ่งกางเกงขาสั้นนะครับ เสื้อเกาะอกนะครับ กางเกงขาด แต่งกายให้สุภาพ แล้วก็ข้างในเขางดถ่ายภาพนะครับ ถ่ายได้แต่ข้างนอก ข้างในก็จะเป็น พระนาคปกนะครับ พระประจำโบสถ์ ศาลาไม้สักพระอาจารย์สุริยันนะครับ วันนี้ผมก็ได้มา เที่ยวชมนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ไม้สักนี่ใหญ่มากนะครับ สวยนะครับ ใครที่อยากมาก็ มาได้นะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัด มหาสารคามนะครับ แต่วันนี้พระอาจารย์ไม่น่าจะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมวัดไปเที่ยววัดที่ไหนไปเกจิดังที่ไหนก็ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ